นะคะ มาแล้วนะคะ
ต่อไปเป็นการเชิญประธานมูลนิธิ
มาแล้วนะคะ รวมไปถึงท่านคณะเทศบาลนครนครราชสีมาทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
และลำดับต่อไปนะคะ ขอกราบเรียนเชิญคุณทวัชชัยวิมลวัฒน์เวทีค่ะ ประธานมูลนิธิหลักเสียงเซียงตึงนะคะ จังหวัดนครราชสีมา ได้ขึ้นกล่าวประวัติความเป็นมาของการจัดงานตรุษจีนในครั้งนี้ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ท่านสุรวุฒิเชิดชัย นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมในนามของสมาคม องค์กร มูลนิธิตระกูลแซ่ และนักธุรกิจจังหวัดนครราชสีมา ประเพณีในวันนี้ทุกครอบครัว ทุกบ้านก็จะทำความสะอาดบ้านเรือน ซึ่งหมายถึงการกวดเอาโชคร้ายออกไป เป็นการแสดงถึงความเป็นครอบครัว และเอกลักษณ์ของตน ดังที่เห็นถึงการแสดงออกเป็นประจำทุกปี ขอบคุณครับ
เรียนท่านแม่ทัพภาคที่สอง ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครราชสีมา ท่านสมาชิกสภาเทศบาลนครนครราชสีมา ท่านนายกสมาคมองค์กรตระกูลแซ่ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของสมาคมมูลที่ชมรมและองค์กรการกุศล ผมมีความรู้สึกยินดีและขอขอบพระคุณท่านประธาน และคณะผู้จัดงานทุกท่านที่ได้ให้เกียรติจัดงานโคราช ห้าสิบเจ็ด เฮงเฮงเฮง Monkey Magic เฮงเจียจอมอิทธิฤทธิ์ ให้พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน และพี่น้องชาวไทยให้มีกิจกรรมที่ทำร่วมกันอย่างยิ่งใหญ่ในวันนี้ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านได้มีส่วนร่วมในการทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับ ญาติพี่น้องที่วายชนตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรเพื่อเป็นสิริมงคลต่อตนเองและต่อครอบครัว สุดท้ายนี้กระผมขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ทำให้งานครั้งนี้ประสบความสำเร็จตลอดจนอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของพวกเราคนไทยเชื้อสายจีนให้คงอยู่ตลอดไปขอขอบพระคุณครับ
กราบเรียนท่านนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา
ขอเสียง
กับผมในนามของคณะผู้จัดงานตรุษจีนโคราช เฮงเฮงเฮง Monkey Magic เฮ่งเจียจอมอิทธิฤทธิ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ในวันนี้ ในการจัดงานครั้งนี้ จะประกอบไปด้วยกิจกรรมหลายกิจกรรม อันได้แก่ ขบวนแห่ของสมาคม ชมรม และนักธุรกิจต่างๆ รวมการจัดงานครั้งนี้จะช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี ส่งเสริมเศรษฐกิจของเมืองนครราชสีมา ให้มีความรุ่งเรืองตลอดไป ตลอดทั้งจะเป็นการอนุรักษ์ประเพณีอันดีของชาวนครราชสีมา ต่อไป ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ กับผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรี ได้ กล่าวเปิดงาน ตรุษจีนโคราชเฮงเฮงเฮง Monkey Magic เฮ่งเจียจอมอิทธิฤทธิ์ ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับผม
กราบเรียน ท่านพลโทชาญชัยผู้ทองนะครับท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งซึ่งจะไปเป็นประธานในพิธีในวันนี้นะครับและคุณเรวดีนะครับผู้ทองท่าน นะครับ กราบเรียนท่านพลพลตรีชัยพร รัตแพทย์นะครับท่านรองแม่ทัพ น้อยที่สองท่านพลตรีวุฒิแสงจักรท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเอ็ด ท่านพลตำรวจตรีพงเดชพรหมวิจิตรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา ท่านนาวากาศเอกพลวัฒน์อินทรวิเศษท่านรองผู้บังคับการกองบินหนึ่ง ท่านธวัชชัยวิมลวัตระเวทีท่านประธานมูลนิธิหลักเสียงเสียงตึง ท่านอรชัยปุณนิธิท่านประธานมูลนิธิพุทธธรรมฮุกสามหนึ่งท่านประธานชมรม ท่าน ผู้ หลักผู้ใหญ่นะครับในโคราชที่เคารพทุกท่านนะครับท่านรองนายกเทศมนตรี ท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะครับและวันนี้เรามีสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับนะครับท่านดุลนะครับมาร่วมด้วยนะฮะก็ปีนี้นะครับเราได้รับนะครับเอ่อเกียรติจากทางประเทศจีนนะครับซึ่งปกติแล้วเราจะมี เขาเรียกว่ากายกรรมมาปีละประมาณหนึ่งชุดนะครับปีนี้เราได้มาสองชุดนะฮะก็ทำให้โคราชของเรานะครับจังหวัดอื่นๆนะครับในในประเทศไทยเนี่ยก็จะคนละชุดปีนี้โดยเฉพาะโคราชเขาก็เลยเพิ่มขึ้นให้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางประเทศจีนด้วยนะฮะแล้วก็เหนืออื่นใดนะครับปีนี้คงจะได้ฟังเพลงเพราะๆจากชมรมคนจีนนะครับนะครับรุ่นรุ่นพี่เนาะตอนนี้นะครับมารุ่นพี่ละไม่ใช่รุ่นแม่แล้วแต่ก่อนโอ้โหนึกว่ารุ่นแม่ดูไปดูมายิ่งร้องทุกปีนะครับยิ่งสาวขึ้นทุกปีนะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ทำให้โคราชของเรานะครับมีนะครับกิจกรรมดีๆเพราะๆเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่น้องประชาชนชาวโคราชนะครับที่มาร่วมงานในครั้งนี้เพราะว่าท่านมานะครับก็ทำให้งานของเรานะครับมีคุณค่าแล้วก็มีความสนุกสนานแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผู้หลักผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทำให้ตรุษจีนโคราชของเรานะครับครบทั้งประเพณีอันดีงามนะครับครบทั้งนะครับความรู้สึกนะครับเป็นหนึ่งเดียวกันของเราชาวโคราชและก็ครบนะครับที่ให้เมืองโคราชของเราเป็นเมืองหนึ่งซึ่งนะครับเกิดความรักความสามัคคีต่อนะครับเมืองของเราครับขอบคุณมากครับแล้วก็สุดท้ายนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านแม่ทัพนะครับท่านพลโทชาญชัยผู้ทองท่านแม่ทัพภาคสองนะครับได้เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดงานนะครับแล้วก็ทำพิธีเปิดงานต่อไปครับขอบคุณมากครับ
เรียนท่านรองแม่ทัพน้อยที่สองครับ เพื่อนผู้บังคับหน่วย ในหน่วยทหารไม่ว่าจะเป็นกองบินหรือทางผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด
ที่ขอบคุณพวกเหล่าคณะ
ท่านผู้กำกับ พงเดชนะครับพลตำรวจตรีพงเดช ท่านนายกเทศบาล นครราชสีมา ท่านประธานองค์กรการกุศลแล้วก็ มูลนิธิและสมาคมที่ร่วมจัดงานในวันนี้รวมทั้งผู้บริหาร ในจังหวัดนครราชสีมาโดยเฉพาะเทศบาลนครในวันนี้ครับ ผมว่า งานโครงการวันนี้เป็นโครงการที่ดีๆที่พวกเรา เทศบาลนครที่อยู่ในสังกัดหรือในโคราชก็ต้องรู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ร่วม เป็นร่วมเจ้าภาพไปด้วยกับงานวันนี้ หน่วยทหารเองก็ได้มีโอกาสได้สัมผัสแล้วก็ได้ร่วมบูรณาการงานกับทางเทศบาลนครแล้วก็ ใน สมาคมองค์กรการกุศลในจังหวัดนครราชสีมา และในโอกาสนี้ครับผมว่าร่วมกันกับทุกๆท่านคงได้มีโอกาสได้ร่วมเปิด ทุกท่านเป็นเจ้าภาพร่วมกันครับในการเปิด ตรุษจีน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของเทศบาลนครราชสีมาณบัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณค่ะ ท่านพลโทชาญชัยผู้ทองนะคะ แม่ทัพภาคที่สองค่ะ ท่านสุรวุฒิเชิดชัย นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารทุกท่านนะคะ รวมไปถึงค่ะ ชมรมหลักเสียงเสียงตึงนะคะ แล้วก็ชมรมนะคะมูลนิธิพุทธธรรม สามสิบเอ็ด ค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะ และโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะ ทุกท่านนะคะได้ถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะคะ ด้านหน้าเลยค่ะ จากที่ถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอเชิญพณท่านนะคะทุกท่านเลยนะคะลงไปทำพิธีนะคะมอบส้มนะคะให้กับสมาคมนะคะชมรมตระกูลแซ่นะคะจังหวัดนครราชสีมาทางด้านล่างค่ะ
ใช่แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะจะเป็นการเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ของงานตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ
ค่ะสมาคมตระกูลจึงค่ะ
สมาคมตระกูลซื้อค่ะ
สมาคมตระกูลเตียค่ะ
สมาคมตระกูลลี่ค่ะ
และสมาคมตระกูลเต็งค่ะ
และสมาคมตระกูลชัยค่ะ
รวมไปถึงสมาคมตระกูลโง่ค่ะ
ค่ะ
กินกับกินกับปลาฟูที่เราจะเอาไปทอดฟูครับผม
อ๋อ ดูท่าตำนะคะ ถ้าเป็น
มีลักษณะเหมือนกระเป๋า
ปีด้าเบรส
เป็นลักษณะเหมือนกระเป๋าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำเราก็จะ
หรืออาหารคะ
อันนี้เป็นไก่กรอบนะคะ เมนูขนมเข่งทอด สลัดผลไม้ มีอะไรให้หยิบบ้าง
หยิบไปเลย
<laughs>
มีการเชิญเชิญเชิญเดี๋ยวไม่ทันด้วยนะอ่า
ค่ะ โอ้นะ เก็บของแล้วค่ะ
<laughs> ลิเกเลิกมันจะมีเค็มหวานแล้วก็หอมนมเนย
เชฟบอยสังเกตอะไรไหมผมไม่ได้ใส่พริกขี้หนู ผมตั้งใจไม่ใส่ทุกอย่าง